สวัสดีครับ เที่ยงคืนครับเที่ยงคืนวันนี้ เรายังไม่นอนครับ อยากกินข้าวเสร็จครับนี่นี่ กำลังสนุกสนานกับปิงปองครับมีปิงปองอยู่ในบ้าน
เฮ้ยลงพี่เจม
ครับมาเร็วเอ้ย
พี่เจ๊หมา เชี่ย กากมากเลย
โอ้
3-2
3-2 3-2โอ้โห
โอ้โห
เก็บมันหรือยัง
14-2แชร์มันแชร์มัน
โอ้ย ห้องนี้ โอ้แชมป์นานแล้วนะ
แชมป์อ่ะแชมป์อ่ะแชมป์ ลงแชมป์อยู่อ่ะ
ร้อนมากครับสนุกมาก
นิดเดียวเอง
เฮ้ย
รู้ไหม
สนุกสนานครับ ไม่ต้องใส่เต็มที่ไป
โอ้ แม่งครับ
เร็วเร็วเร็ว โอ้โห
อย่าลงชุบหน่อย สองหนึ่งสองหนึ่ง เฮ้ย โอ้โห
โอ้ย มันมาหน่อยมันมาหน่อยมันมาหน่อย ดูเหงื่อผมครับ เหงื่อผมเต็มเลยครับนี่ ยังไงไหม นี่ไง
รู้ปะเนี่ย
เอ้ย โอ้ย
ไม่โดนเลย
เฮ้ยมาเอ้ยโย่
โอ้ 5-3 5-3
โอ้โหเอ้ย เฮ้ย เอ้ย โอ้โห
7-3 7-3อีกไม่ได้สามแล้วเนี่ย
เท่าไหร่นะเท่าไหร่นะ 4 เท่า
7-3
8-3
โอ้โห โอ้ไปแล้ว เอาแล้ว
ตอนนี้ 8-3 ครับตอนนี้
8-4
อันนี้ดังได้นะครับเพราะว่าปกติก็ช่างแต่ว่าเราอยู่ในบ้านนะครับไม่ดัง
9-4
ดังได้ครับ เฮ้ยได้
ไหลละไหลละ
ไหลเยอะ เริ่มนวด
ไหล เริ่มไหลละ
เอ้ย เท่าไหร่นะ
11-4เลย
เฮ้ย
เริ่มไหลแล้วนะ เริ่มไหลแล้ว
เออ นิดเดียวเดียว โอ้ย
5-2
โอ้ย
6-2
ไม่ได้ไม่ได้
โอ้ยมัน
7-2 7-3
เฮ้ย ได้ได้ได้ สองสอง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเป็นอย่างเดียว
8-4
สอง
โอ้ย ขาดแค่ไหนแค่ไหน
กดดันเลย
เอาเลย
เอาตรงนี้ จะได้แบบ
โอ้ย โอ้ย
1-เท่า 1 เท่า
ลูกไหนวะ
เลือกเลย เลือก ตอนนี้เราพอจะไป เฮ้ย โอ้ยโอ้ย
3-1 3-1 3-1
ร้อนหมดแล้ว
โอ้ย
2-2
ลืมแล้ว
โอ้ย
สองสอง ได้มาได้ก่อนก็คน
โอ้ย โอ้เจ็บเลย โอ้ยลืมอ่ะ โอ้ย
5-3
โอ้ย ว้าย ไอ้เหี้ยคนลื่นเลย
ลื่นจัดอะ เลย
เฮ้ย โอ้ย
3
เท่าไหร่ละ
7-3พี่
โอ้ย
8-3 8-3
โอ้โห เดี๋ยวก็ลื่น
9-3 9-3 13 13
เรื่องนี้แล้วเว้ย
โอ้ย
11-3
เที่ยวโดนยับเลย
โอ้ยโอ้ย
จริงๆเลยนะ
เที่ยวตกมาตกมาเลยเว้ย
แต้มขาดเกินเกม
โอ้ยไปเลยไปเลย โอ้ย
4-3
โอ้ 14-3
แต้มคนขาด
เฮ้ย
ขาดจัด
เฮ้ย